สดเรียวจริงนะคะ ครูหนูทำน้ำส้มโอค่ะ เราก็เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์แอดมินเขา แต่ว่ามันไม่ได้หวานมากเนาะ ใส่ น่าทานนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปในสวนกันนะคะ เป็นความประทับใจเนาะ นี่ช่ำๆเลยไปค่ะ เราไปดูว่าคนดื่มเขาจะทำหน้ายังไงเนาะ แต่ว่าข้อดีก็คือมันแก้ไอลดเสมหะ แล้วก็ที่สำคัญมันมีกลิ่นที่หอมมากๆค่ะทุกคนดอกส้มโอ แอดมินเขาอยู่ในสวนนะคะ เราตามไปเลยค่ะ เซอร์ไพรส์ว่ารสชาติแต่ครูหนูชอบกลิ่นของเขามาก Hello นี่ real time เลย มาค่ะ น้ำส้มโอสีสวยมากค่ะพ่อขาหอมด้วย ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีขมติดๆนะคะ ชื่นใจไหมชื่นใจไหม ดอกสวยมากค่ะทุกคน นี่ มันจะจิบ หอมไหม เนาะรดน้ำสวนใช่ไหมชื่นใจไหม นี่ยิ้มหวานก่อนดิ ดีจังเลย <laughs> ฮาย โอเคนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ น้ำที่ชื่นใจต้นอยู่ตรงนู้น ครูหนูไปเก็บดอกมานะคะ นี่คือ ดอกส้มโอนะคะ อันนี้เป็นส้มโอทองดีเนาะ แล้วครูหนูก็มาใส่น้ำตาลใส่กรวดนิดนึงนะคะ แล้วก็หอม แล้วก็หยดน้ำผึ้งให้เขาหน่อยนึง ก็จะหอมชื่นใจเรียกความสดชื่นยามบ่ายอะ ฮ่า